ตำรวจเข้ม คุย Delivery คุม2ล้อขับขี่ไร้วินัย พร้อมให้รางวัลคนที่ช่วยเป็นหูเป็นตา สำนักงานตำรวจแห่งชาติจับมือภาครัฐและธุรกิจ Delivery ออกมาตรการแก้ปัญหาการขับรถฝ่าฝืนกฎหมาย หวังลดอุบัติเหตุบนท้องถนน พร้อมมอบเงินรางวัล ชวนคนไทย ร่วมเป็นหูเป็นตา2ล้อส่งด่วนขับขี่ไร้ระเบียบ โดยมีกำหนดมติการบูรณาการความร่วมมือกัน โดยแบ่งเป็น 3 ประเด็นหลักๆ ประเด็นที่ 1 มาตรการบังคับใช้กฎหมาย โดยตำรวจจะบังคับใช้กฎหมายกับกลุ่มรถจักรยานยนต์ที่กระทำผิดในพื้นที่เขตเมือง เขตชุมชน หรือว่าเขตสถานศึกษาอย่างเข้มงวด ประเด็นที่ 2 ความร่วมมือของหน่วยงานภาคีเครือข่าย ในการกำกับติดตามผู้กระทำผิดกฎหมายตามข้อที่ 1 และประเด็นที่ 3 สร้างช่องทางให้ประชาชน ส่งคลิปกล้องหน้ารถที่บันทึกภาพเหตุการณ์การกระทำผิดกฎหมายจราจร เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ติดตามดำเนินคดีกับผู้ขับขี่มาดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยทางตำรวจจะเริ่มต้นมาตรการบังคับใช้กฎหมายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และจะเริ่มใช้อย่างเข้มข้นตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายน 2564 เพื่อมุ่งหมายในการสร้างวินัยการขับขี่ ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ให้ประชาชนสามารถใช้รถใช้ถนนด้วยความปลอดภัย